เราจะมาทำไอ้สูตร บนนะฮะสูตรเลขติดบน สูตรเลขติดบนนะฮะ เราจะเอา เลข ติดบนภายในสี่ตัวเนี่ย สูตรบนนะฮะ เข้าทุกงวดนะฮะ บนบนนะฮะ แล้วก็เอาตัวนี้มาตั้งเลย มันออกเจ็ดแปดเจ็ดใช่ไหม ออกเจ็ดแปดเจ็ดเราก็เอาเจ็ดมานะ เราก็เอาเจ็ดมาเจ็ดแล้วแล้วเจ็ด นับเพิ่มอีกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองนะครับเอาท้ายมันนะครับท้ายมัน ท้ายมันนะครับ สิบ สองนี่เท่ากับแปดนะครับเหยียดกันแล้ว หนึ่งหนึ่งเก้าเท่ากับเก้า งวดนี้จะได้เลขติดบน หลักสิบบนนะครับ หลักสิบบน หลักสิบบนนะฮะ จะได้เลข หนึ่ง เก้าแปดสองนะฮะ หลักสิบบนนะฮะหนึ่งเก้าแปดสอง นี่นะครับ นี่คือหลักสิบบนนะครับสูตรหลักสิบบน ต่อไปก็ จะเป็นสูตร หลักหน่วยบนนะฮะ เป็นชิปหน้าก็แล้วกันนะฮะ งวดวันที่สองนะครับสองพฤษภาคมนะฮะ งวดวันที่สองพฤษภาคมนะสอง ขอขอนะครับ หกสี่ นะครับหลักสิบบนได้เก้าหนึ่งแปดสองนะฮะ ก็ แฟนหวยก็ ดูดูกันตามสูตรนะครับสูตรก็เดินดีเดินดีมาตลอดนะครับ สูตรเดินดีมาตลอด หลักสิบบนได้ หนึ่งเก้าแปดสอง นะฮะแล้วหลักหน่วยจะตามมาทีหลังนะครับจับคู่ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากที่แฟนเพจของเรานะครับที่ติดตามรับชม ช่องหวยแม่นๆของเรานะครับ